สวัสดีครับ คิดแต่ธรรมกลับมาเจอกันเช่นเดิมครับ วันนี้เป็นพระธรรมคำสอนจากองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วันนี้ท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องอานาปานสติ นะครับการทรงฌานนะครับเรียกว่าก็วิธีการปฏิบัติการดูลมหายใจ มีประโยชน์อย่างไรกระทำแบบไหนหรือทำอย่างไรนั้น ประมาณ ยี่สิบแปด นาทีโดยประมาณ องค์หลวงพ่อจะมาให้ความรู้ตรงนี้ เรามาฟังธรรมนี้พร้อมกันครับ
อย่าลืมว่าในตอนต้นนี้ จะแนะนำกรรมฐานเพื่อในหลักสูตรกรรมฐานสี่สิบ เพื่อเป็นความรู้ และจะเลือกปฏิบัติ เพราะกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าให้มานี่มีสี่สิบอย่าง อารมณ์ใจของคนถ้าแบ่งเป็นจริตก็มีจริตหก อารมณ์ของใจหกอย่างให้เลือกกรรมฐานแต่ละกอง แต่ว่ากรรมฐานเฉพาะจริตจะว่ากันทีหลัง อันนี้อนุสติวันนี้เป็นกองที่สิบ วันนี้ถือว่าจบอนุสติ คำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึง มีพระพุทธติเป็นเบื้องต้นและมีอานาปานุสติเป็นสุดท้าย วันนี้ก็อย่าพูดกันถึงอานาปานุสปานุสติ คำว่าอานาปานุสติแปลว่านึกถึงลมหายใจเข้าออก คือเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้าตามแบบ ของมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านแนะนำว่าเมื่อหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก อันนี้เป็นเบื้องต้นคืออารมณ์อย่างหยาบ แต่ว่าถ้าสมาธิสูงขึ้นหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ อันนี้เป็นเป็นสมาธิที่มีกำลังสูงขึ้นละเอียดกว่า แต่ว่าถ้ากำลังใจเข้าถึงปฐมฌาน คำว่าปฐมฌานก็มีสามอย่างอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ถ้ากำลังใจเข้าถึงปฐมฌานอย่างละเอียด จะรู้ลมหายใจตลอดสาย หายใจเข้าตั้งแต่จมูกไปถึงศูนย์เหนือสะดือจะรู้สึกตัวหมด หายใจออกตั้งแต่ศูนย์เหนือสะดือกระทบเรื่อยมาจากหน้าอกจากท้องหน้าอก ถึงจมูกถึงริมฝีปากอันนี้รู้สึกตัวหมด อย่างนี้เรียกว่าเจริญอานาปานุสติ ถ้าขณะใดยังรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิในอานาปานุสติ เท่าที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นลีลาของ มหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าเป็นของกรรมฐานสี่สิบ กรรมฐานสี่สิบนี่เพราะว่าเป็นกรรมฐานรวมทุกอย่าง เป็นทั้งสุขวิปัสสโกเตวิโชทระพิญโยเป็นสมิทปโตเป็นหมด ถ้าในมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นเฉพาะสุขวิปัสสโก ฉะนั้นการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกของกรรมฐานสี่สิบมีสามฐาน คือว่าเวลาหายใจเข้า จะรู้สึกว่าลมกระทบที่จมูก และกระทบที่หน้าอก กระทบที่ศูนย์เหนือสะดือ เวลาหายใจออกจะรู้สึกว่า ลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอก ถ้าคนริมฝีปากงุ้มจะมีให้ลมกระทบจมูก ถ้าริมฝีปากเชิดจะกระทบริมฝีปาก ในกรรมฐานสี่สิบตั้งเป็นสามฐานนะอย่าลืมว่าหายใจเข้า รู้สึกกระลมกระทบที่จมูก กระทบที่หน้าอก กระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือริมฝีปาก เกิดจมูกหรือริมฝีปากก็ได้แต่ว่าที่สังเกตถ้าริมฝีปากงุ้มจะกระทบรู้สึกกระทบที่จมูก ถ้าริมฝีปากเชิดจะรู้สึกกระทบที่ริมฝีปาก ถ้าขณะใดจิตใจรู้ลมหายใจเข้าใจออกอยู่ เวลานั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิ นี่ในสมาธิในในอานาปานุสติ การรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอันนี้ท่านไม่ต้องภาวนา เอากันแค่รู้ลมเข้าลมออกนะ แต่ว่าถ้าจะผสมกับกองอื่นด้วยก็ได้ไม่ห้าม นี่เฉพาะอานาปานุสติ ท่านบอกไม่ต้องใช้คำภาวนาเพราะการภาวนานี่มันมีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าขณะใดจิตสงัดดีมีอารมณ์สงัด เราใช้คำภาวนาควบด้วยดี ภาวนาควบก็ได้พิจารณาก็ได้คือใช้ปัญญาคิด พิจารณาก็คืออารมณ์คิด คิดในด้านสมถะภาวนาอย่างอย่างมรณานุสตินึกถึงความตายก็ได้ คิดถึงร่างกายเป็นสักกายทิฏฐิคิดร่างกายมีส่วนสัตว์ต่างๆผมผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นก็ได้ คิดถึงอสุภกรรมฐาน ว่าชีวิตของเราร่างกายทั้งหมดเต็มด้วยความสกปรกโสโครกจริงก็ได้ แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย แต่ว่าการจะคิดหรือไม่คิดหรือภาวนาหรือคิดก็ตุตุลแต่อารมณ์ของจิต ถ้าจิตต้องการความสงัดพอสมควร ถ้าจิตต้องการในขอบเขตของความสงัด ก็ใช้ภาวนา เพราะว่าเวลาที่จิตต้องการภาวะความสงัดนั้นไปพิจารณาไม่ได้ ถ้าจะพิจารณาจิตมันจะไม่ยอมคิดด้วยเพราะจิตต้องการสงบ เวลาใดที่จิตมีอารมณ์ต้องการคิดต้องการใช้ปัญญา ก็ให้พิจารณาจะสังเกตได้ว่าถ้าเราพิจารณาจิตจะเป็นสุข อย่างนี้ที่ว่าจิตต้องการพิจารณา ถ้าเราแค่ภาวนาจิตเป็นสุขไม่ต้องการคิด อย่างนี้ที่ว่าจิตต้องการสงัด ตอนนี้สำหรับอานาปานุสติ ถ้าจะว่ากันถึงการระงับนิวรณ์ ก็เป็นระงับนิวรณ์ตัวที่สี่คืออุทธัจจะกุกุจจะ ที่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญ ถ้าจะว่าถึงกรรมฐาน เป็นจริตในในอารมณ์ของใจคือแก้จริต ก็แก้วิตกจริตกับโมหจริต คำว่าวิตกจริตคืออารมณ์ชอบคิด มันชอบคิดนอกลู่นอกทางอย่างนี้ถ้าเรียกวิตกจริตเขาครอบงำ หรือว่าโมหจริตมีอารมณ์หลงคิดว่าอารมณ์คิดที่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทางเป็นเรื่องภายนอกมันเป็นของดีเขาเรียกโมหจริต ถ้าอานาปานุสติก็ใช้กับวิตกจริตกับโมหจริตจะแก้อารมณ์นี้ ถ้าถือว่าเป็นการแก้นิวรณ์ก็ถือว่าแก้อุทธัจจะกุกุจจะข้อที่สี่ คืออารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ทรงตัว ตอนนี้การเจริญอานาปานุสติ กรรมฐานกองนี้ต้องถือว่าเป็นกรรมฐานกองใหญ่ที่สุด ในกรรมฐานสี่สิบ มีสามสิบเก้ากองต้องขึ้นกับอานาปานุสติทั้งหมด ไม่ว่าเราจะทำกองไหนต้องใช้ลมหายใจควบทุกกอง ถ้าไม่ใช้ลมหายใจควบจิตจะไม่ทรงความเป็นสมาธิ หรืออาจจะเป็นสมาธิได้แต่เป็นสมาธิไม่นานก็สลายตัว หรือไม่เช่นนั้นกว่าจะเข้าไปจะทรงตัวเป็นสมาธิได้ก็นาน ฉะนั้นทุกกองถ้าจะทำกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองก็ต้องรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน ก็เรียกว่าต้องใช้อานาปานุสติกรรมฐานก่อน กรรมฐานอานาปานุสติเป็นกรรมฐานระงับการฟุ้งซ่านเขาทำกันยังไง เวลาที่เราจะฝึกก็จะลืมว่าความฟุ้งซ่านของจิตเนี่ยมันเป็นของธรรมดาอารมณ์ของจิต เพราะว่าความฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์ คำนี้ว่านิวรณ์ พระพุทธเจ้าทรงแปลงว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่านิวรณ์เนี่ยถ้าเข้าครอบงำจิต เราก็จะกลายเป็นคนไร้ปัญญา นิวรณ์จริงๆมีห้าอย่างคือหนึ่งความรักในระหว่างในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่พอใจ สามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญ ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามาแทรกใจในเวลาเจริญกรรมฐาน เวลานั้นจิตของเราไม่สามารถจะทรงสมาธิได้ จิตจะฟุ้งซ่าน ฉะนั้นเวลาเจริญกรรมฐานจริงๆต้องอาศัยอารมณ์สงัดจากนิวรณ์ห้าประการ ถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นมีวิธีใดบ้าง ที่เราจะกำจัดนิวรณ์ห้าประการได้ วิธีตอบก็ไม่ยาก ว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีเพียงใด เราก็ยังไม่สามารถจะตัดนิวรณ์สองข้อต้นได้ แค่สองข้อต้นนะ ยังไงยังไงนิวรณ์ก็ยังมีอำนาจเหลือเหนือเราอยู่ หรือถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหัตผลเพียงใด เราก็ยังไม่สามารถตัดนิวรณ์ตั้งแต่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าได้ ก็รวมความว่านิวรณ์ทั้งห้าตัวนี้จะต้องตัดด้วยความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูง ฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงนิวรณ์ก็ครอบงำจิต เราก็ยังไม่มีโอกาสจะตัด ในเมื่อเราตัดไม่ได้ทำไงถึงนิวรณ์จะระงับ ก็มีทางเดียวที่เราจะหลบนิวรณ์ วิธีหลบนิวรณ์ก็คือว่าไม่นึกถึงชื่อมันเลย มันจะมีอะไรบ้างก็ช่างเพราะมันเราไม่สนใจในมัน แต่คำว่าไม่สนใจเนี่ยก็ต้องระวังนะประเดี๋ยวเดียวจิตก็เข้าไปยุ่งกับนิวรณ์เหมือนกัน ในเราตอนต้นเราคิดว่าเวลานี้เราจะไม่สนใจกับนิวรณ์ กรรมฐานที่เป็นศัตรูกับนิวรณ์เป็นกรรมฐานใหญ่ก็คืออานาปานุสติ เวลานี้เราต้องการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก อารมณ์อื่นที่จะคิดเราไม่ยอมคิดเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ความเป็นทิพย์ของจิตใจ การท่องเที่ยวไปในภพต่างๆ การระลึกชาติการรู้จิตใจของคนทุกอย่าง เวลานี้เราไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หลังจากนั้นเราก็ตั้งจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่ก็จงอย่าลืมทั้งๆที่คิดว่าจะไม่สนใจในมัน แต่ว่าธรรมชาติของจิต มันคบนิวรณ์มาหลายอสงไขยกัป คือเราเกิดมาแล้วเนี่ยหลายอสงไขยกัป แต่ละชาติที่เราเกิดมา จิตเราก็วุ่นวายกับนิวรณ์อยู่เป็นปกติคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเราชอบ อารมณ์ที่ชอบอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ และบริการที่สอง ใครทำไม่ถูกใจเราโกรธ อาการโกรธความอย่างนี้ก็เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ รายการที่สามพอมุ่งจะทำความดีอย่าคิดแล้วจะทำงานสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่ออกกำลังกายน้อย ความง่วงเข้ามาแทรก อันนี้ก็เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ หรือว่าเราจะคิดกิจการงานและทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งต้องใช้ความคิด เราต้องการจะคิดจะวิจัยกิจการงานอย่างนี้ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ แต่ว่าเดี๋ยวเดียวอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในนิวรณ์ห้าก็เข้ามาแทรก อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอันนี้อย่างนี้ก็เป็นนิวรณ์ แล้วก็รายการที่ห้าเรามุ่งเชื่อด้วยปัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดเกิดขึ้น มีกิจอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเราควรจะเชื่อได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้ว แต่ประเดี๋ยวเดียวอารมณ์จรก็เข้ามาอีกเกิดสงสัย ว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมีผลจริงหรือมีผลไม่จริง อย่างนี้ก็เป็นอาการของนิวรณ์ รวมความว่าอาการทั้งห้าอย่างนี้มันมีในใจเรามาตลอดทุกทุกครั้งที่มีการเกิด ก็ชื่อว่าอารมณ์จิตของเราคบนิวรณ์มาเป็นอสงไขยกัป อยู่ๆเราจะบังคับให้มันหลีกไปโดยเฉพาะโดยรวดเร็วก็เป็นไปไม่ได้ ก็มีความจำเป็นก็ต้องโต้กันไปสู้กันไปสู้มาระยะแรก ระยะแรกๆเราอาจจะแพ้มันมากกว่าชนะ แต่ทำหนักๆเข้าเราก็จะแพ้กับชนะเท่าๆกัน ในที่สุดอาการชิงขึ้นเราก็ชนะมากกว่าแพ้ ในที่สุด ถึงขั้นเราเป็นผู้ชนะตลอดกาล ฉะนั้นวิธีปฏิบัติเพื่อการควบคุมจิตท่านทำยังไง ในวิสุทธิมรรคคือเป็นหลักสูตรกรรมฐานสี่สิบ ท่านกล่าวว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าอันดับแรก ถ้าจิตมันฟุ้งซ่านไม่สามารถจะควบคุมได้ ถ้าเราจะแค่เอาจิตเข้าไปรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ดี หรือว่าจะทำให้จิตละเอียดกว่านั้นให้ใจเข้าออกเรารู้ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเราก็รู้ มันสามารถจะคุมได้ประเดี๋ยวเดียว ประเดี๋ยวหนึ่งอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก นี่แสดงว่าจิตเราไม่สามารถจะทรงตัวได้นาน นี่การทรงสมาธิหรือว่าการทรงฌานได้นานหรือไม่นานอยู่ที่อานาปานสติ วิธีปฏิบัติขั้นต้น ท่านบอกว่าให้นับหนึ่งถึงสิบ หายใจเข้าหายใจออกนับว่าหนึ่ง เราจะนึกนับในใจก็ได้จะขยับนิ้วมือก็ได้ นี่จะมีก้อนกรวดก้อนทรายไว้ข้างหน้าหายใจเข้าใจออกรอบแรกหยิบก้อนกรวดก้อนทรายวางไว้หนึ่งเม็ดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าจะถนัดหายใจเข้าหายใจออกนับว่าหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนับว่าสองอันนี้เป็นคู่ต้น แล้วกลับมาใหม่ หายใจเข้าใจออกนับว่าหนึ่ง หายใจเข้าใจออกนับว่าสอง หายใจเข้าหายใจออกนับว่าสาม แล้วขึ้นต้นใหม่ หายใจเข้าใจออกนับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่หกอย่างนี้ได้เรื่อยไป สุดแล้วแต่ว่ามันจะไปเฝือตรงไหน ตอนนี้วิธีปฏิบัติจริงๆถ้าทำแบบนี้รู้สึกว่ามันยาก ก็เลยทดสอบการปฏิบัติมาแล้วนะ ถ้านับตามแนววิสุทธิมรรคนี่ยาก ก็จงอย่าลืมนะว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก และขณะใดที่รู้การนับเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ คำว่าสมาธิไม่ได้หมายความว่า ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดไม่ใช่หลับ สมาธิที่แปลว่าการตั้งใจ เราตั้งใจรู้การนับรู้ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะใดที่ทรงจิตใจยังทรงอยู่ในการตั้งใจที่เรากำหนดไว้ เวลานั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิ เท่าที่เคยปฏิบัติกันมาเขาทำง่ายกว่านี้ อันดับแรกใช้กำหนดบังคับใจเลยว่าเราจะนับหนึ่งถึงสิบ ให้ใจเข้าใจออกนับเป็นหนึ่ง ให้ใจเข้าใจออกนับเป็นสองเรื่อยไปจนถึงสิบ แล้วก็ตั้งใจว่าถ้ายังไม่ถึงสิบเพียงใด ถ้าจิตใจมันฟุ้งซ่าน ไม่คิดโน่นคิดนี่เข้ามาแทรกแทน เมื่อรู้สึกตัวเราจะไม่นับต่อเราจะขึ้นต้นใหม่ ขึ้นต้นใหม่นับหนึ่งจนกว่าจะถึงสิบ ถ้าถึงสิบจิตเริ่มฟุ้งซ่านก็เลิกเสียได้แล้วพอใจ ตอนนี้ถ้าหนึ่งถึงสิบจิตยังไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็นับเรื่อยไป ถ้าฟุ้งซ่านบังคับไม่ไหวเราก็เลิกถือว่าได้กำไร ถ้านับถึงถึงสิบคิดว่าพอทุนกับเราที่ต้องการ ถ้าบังเอิญมันเลยสิบขึ้นไปแล้วคราวนี้ยังไม่ต้องกำหนด พยายามควบคุมวิธีการนับหนึ่งถึงสิบให้มากที่สุดทำให้นานๆหลายๆวัน ถ้านับหนึ่งถึงสิบ ได้ครบจิตไม่ฟุ้งซ่าน ก็นับหนึ่งถึงสิบใหม่แล้วนับสิบเอ็ดสิบสองถึงยี่สิบก็ได้ ที่ใหม่ๆจริงๆแค่หนึ่งถึงสิบไม่ต้องสู้กันไปสู้กันมาอาจจะตั้งตั้งต้นบ่อยๆทั้งนี้ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนและพระทุกท่าน ตั้งใจทำอย่างนี้นะ เอาจริงๆทุกวัน ก่อนหลับนับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ถ้ามันเกินสิบก็ดี ตามใจมันถ้ายังสบายเราไม่เลิก ถ้าจิตมันเกิดฟุ้งซ่านแล้วก็เลิก ตอนตื่นเช้ามืดตื่นขึ้นมาใหม่ๆนับหนึ่งถึงสิบ ทั้งนี้ก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าซะก่อน ต่อไปไม่กี่วันนัก ไอ้วันต้นๆมันก็สู้ไปสู้มาแค่หนึ่งถึงสิบต้องสู้กัน มันจะคิดอย่างอื่น ต่อไปจิตมันชินนับหนึ่งถึงสิบก็แล้วจิตก็ไม่ไปไหน ถึงยี่สิบก็แล้วจิตไม่ไปไหนถึงสามสิบก็แล้วไม่ไปไหนเข้าที่เคยทดลอง ตั้งแต่หนึ่งถึงสองสามร้อยเนี่ยมันยังอยู่ ถ้าทำได้อย่างนี้ชื่อว่าการทรงสมาธิของทุกท่านดีมาก ฉะนั้นเวลาที่ใช้กำลังทิพยญาณเห็นผีก็ตามเทวดานรกสวรรค์ก็ตาม หรือจะไปไหนก็ตามจิตจะทรงตัว ถ้าจะคุยกับเทวดาคุยกับนางฟ้าคุยกับพระพรหมคุยกับพระอริยเจ้า คุยกับพญายมหรือคุยกับใครก็ตาม มันจะอยู่ได้เป็นชั่วโมง มันจะไม่เคลื่อนจะไม่เลื่อนไปไหนนี่เป็นการ ฝึกการทรงตัวของอานาปานสติ ถ้าเราสามารถทรงตัวได้ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยนับไปด้วย เวลานั้นจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตคงการนับรู้ลมหายใจเข้าออก แต่ว่าบังเอิญมีเสียงแทรกเข้ามา เป็นเสียงวิทยุเสียงโทรทัศน์เสียงคนพูดเสียงคนร้องเพลงก็ตามเสียงสุนัขเห่าก็ตาม เวลานั้นปรากฏว่าเราไม่รำคาญในเสียง ขณะนั้นเพิ่งทราบว่าจิตเราอยู่ในปฐมฌาน ทั้งนั้นที่รู้ลมหายใจก็ออกทั้งที่นับอยู่นั่นแหละ ถ้าเกิดไม่รำคาญในเสียงเข้ามาจิตก็ จิตอยู่อยู่ในขั้นปฐมฌานฌานที่หนึ่ง ถ้าเรานับไปนับไปนับไปเจอจิตมีความสุขขึ้นสุขขึ้น จิตมันหยุดนับเฉยๆจิตมีความสุขผ่องใสสดชื่น อย่างนั้นเป็นอาการที่ของฌานที่สอง เมื่อต่อไปถ้านับไปนับไปจิตหยุดหยุดหยุดการนับจิตมีตัดความสดชื่นทิ้งมีความสุขมากทิ้งไป มีการทรงตัวเฉยๆหูไดินเสียงภายนอกภายนอกน้อย แล้วร่างกายที่นั่งอยู่และนอนอยู่ตามรู้สึกตึงเป้งคล้ายๆกับไข่มัดจะจับให้ทรงตัวตรงทรงตัวตรงๆมีอาการเครียดทางร่างกายแต่จิตเป็นสุข อย่างนี้แปลอาการของฌานที่สาม เวลานี้จะรู้สึกลมหายใจเนี่ยเบามากจะรู้สึกน้อยเต็มที แต่ถ้าทำไปทำไปถ้าจิตหยุดหยุดภาวนาหยุดนับ แล้วจิตสงัดลมหายใจเบาลงเบาลงเบาลงจิตมีความสุขมากจิตตั้งทรงตัวมาก ในที่สุดไม่รู้สึกลมหายใจเข้าออก และก็ไม่รู้การสัมผัสของภายนอก สุนัขจะเห่าจะหอนเสียงอะไรเสียงจะดังคนจะพูดตึงตังคมคราม ไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าไม่หลับ มีความรู้สึกตัวเต็มบริบูรณ์ข้างในสว่างจ้ามีความสุขมาก จิตเป็นหนึ่ง ไม่เคลื่อนไหว อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สี่นี่เป็นลักษณะของอานาปานุสติ แล้วก็คุณสมบัติของอานาปานุสติมีมากเวลามันจะหมด คือว่าถ้าใครฉลาดหรือว่ามีการคล่องตัวในอานาปานุสติให้คล่องจริงๆสามารถจะเข้าฌานได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ จะเป็นเวลาหิวข้าวปวดอุจจาระปัสสาวะแม้แต่เดินเข้าส้วมมาปวดอุจจาระจัดๆอย่างนี้ก็สามารถจิตทรงฌานได้ ถ้าคล่องอันนี้จะมีความจำเป็น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดใหญ่สำคัญก็คือว่าถ้ามีทุกขเวทนากับร่างกาย อย่างป่วยไข้ไม่สบายบรรจุกโน่นเสียดนี่ปวดโน่นก็ตาม ถ้าเวลานั้นสามารถทรงอานาปานุสติได้ถึงอุปจารสมาธิ กำลังทุกขเวทนาจะรู้สึกเบาลงไปมาก ถ้าจิตเข้าถึงฌานเกือบจะไม่รู้สึกทุกขเวทนา ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สี่มันจะไม่รู้ทุกขเวทนาเลย และประการต่อไปประโยชน์ใหญ่ก็คือว่า บุคคลที่คล่องในอานาปานุสติ สามารถจะรู้กำหนดเวลาตายของตนเองได้ จะตายเมื่อไรตายวันไหนอาการตายเป็นยังไง จะรู้ได้ทันที และเวลาจะตายสำหรับท่านที่ทรงอานาปานุสตินี้คำว่าหลงตายไม่มี มีทางเดียวว่าถ้ารู้เวลาถึงเวลาจะตายท่านจะเลือกทางของท่าน ว่าเวลานี้ท่านจะไปสวรรค์หรือไปพรหมโลกหรือไปนิพพาน เป็นหน้าที่ของท่านจะเลือกแล้วก็ได้ตามความประสงค์ อันนี้ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ของอานาปานุสติ สำหรับอานาปานุสติก็หมดเวลาจะพูด ต่อที่ไปก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทในด้านมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ เห็นยังมีคนเก่ามากเลยนะ เป็นนั้นว่าการปฏิบัติก่อนที่ภาวนาทั้งหมดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบรรดาญาโยมทั้งหมดทำใจตามนี้ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงด้วยปัญญา ว่าการเกิดในมนุษย์โลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ความหิวก็ทุกข์ ความกระหายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข์ โลกนี้ทั้งหมดมันมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข ก็คิดต่อไปว่าคนอย่างเราเนี่ยควรจะมาโลกนี้อีกไหม ถ้าเป็นคนที่มีปัญญาจริงๆพอหรือพอมีปัญญาอยู่บ้างไม่โง่เกินไป เขาก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้โลกที่มันเต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้ไม่น่าจะมาอีก ก็ตัดสินใจว่าถ้าร่างกายตายคราวนี้เราไม่มาโลกนี้อีก ถ้าไม่มาโลกนี้เราจะไปโลกไหน ไปเทวโลก เทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริง แต่ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาใหม่ ท่านที่ได้มโนยิธิแล้วท่านจะทราบ ว่าก่อนจะมาเกิดเป็นคนแล้วสมัยก่อนเราเคยเกิดเป็นเทวดากันบ้าง เคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างเกิดเป็นคนหลายๆชาติ แต่ในที่สุดแล้วก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ต้องมาทุกข์ใหม่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่หมดกิเลส เพราะเรายังติดความโง่อยู่คือติดโลก ฉะนั้นเราก็คิดในใจว่าไอ้โลกที่เต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้ เราขอตัดความโง่เลิกไม่ต้องการมันอีก และไม่ต้องการเทวดาหรือพรหมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็ภาวนาวนะมะพะทะ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ อย่าลืมว่าเวลาที่หายใจเข้าจะออกก็ปล่อยอารมณ์ตามสบายเอาใจครับรับทราบ ถูกเขาจะภาวนาประมาณสิบนาที ต่อนนั้นไปก็จะมีคนเข้าไปสอนเข้าไปแนะนำ เขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ในช่วงระยะมีคนเข้าไปแนะนำนี่เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เลิกภาวนาทันที และก็ไม่สนใจกับลมหายใจเข้าออก ตั้งใจรับฟังคำแนะนำ ขณะที่รับฟังคำแนะนำของเขาอยู่จิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตสะอาด เมื่อกิเลสมันพ้นไปจิตก็สะอาดอารมณ์เป็นทิพย์ก็เกิด ในเมื่ออารมณ์ความเป็นทิพย์เกิดอารมณ์ความเป็นทิพย์เกิด ครูเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามนึกเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหม ให้ถือความรู้สึกเป็นสำคัญ อย่าถือลูกตา เพราะทิพยานไม่ใช่ลูกตาเห็นมีความรู้สึกมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ ให้เชื่ออารมณ์แรกของจิตที่มีความรู้สึก ถ้าก็ถามว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามีอย่ายั้งตัว เขาถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึก ถ้าหากก็ถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก หลังจากนั้นเขาจะแนะนำให้ไปพระจุลามณีเจดียสถาน และจะไปนิพพานนี่สำหรับคนใหม่ คนเก่าเขาจะพาท่องเที่ยวไปตามภพต่างๆแถมระลึกชาติได้ และตอนนี้ไปขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนหันหน้าไปทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน
นั่นคือเรื่องราวดีๆจากองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ จากวัดท่าสุง นะครับ จังหวัดอุทัยธานี ก็ถือว่าเป็นพระ เกจิอาจารย์หนึ่งรูปของคนไทยที่ให้การเคารพนับถือ ตอนนี้คงจะมีแต่เสียงของท่านที่คอยนะครับ สั่งสอน แล้วก็เป็นพระธรรมคำสอนดีๆ ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดนะครับ ผ่านทางโซเชียลต่างๆ ขอบคุณทุกท่านที่จะติดตามรับชม เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า คิดแต่ทำวันนี้ สวัสดีครับ